ผลปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์ วันที่ แปด มิถุนายน พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนอง มอบหมายให้ กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์ รับผิดชอบตัวชี้วัดการขับเคลื่อนนโยบายการปศุสัตว์ ดี แอล ดี ซี และเจ้าหน้าที่ผสมเทียม ประชุมดำเนินงานโครงการฟาร์มเครือข่ายผสมเทียมโคเนื้อเพิ่มรายได้ ณ ห้องประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง วันที่ สิบสาม มิถุนายน พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนอง มอบหมายให้ นางสาวชัญพัชญ์ ติชลา กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์ ร่วมประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดระนอง ณ ห้องประชุมโกมาซุม ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดระนอง วันที่ สิบสี่ มิถุนายน พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนอง มอบหมายให้ นายภัทรวิทย์ ช่วยชนะ กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์ เข้าร่วมกิจกรรมรับฟังความคิดเห็นเพื่อสร้างความเป็นธรรมในสังคม ในหัวข้อเรื่อง อาชญากรรมไซเบอร์ และการบรรยาย รู้ทันการถูกละเมิดสิทธิส่วนบุคคลทางไซเบอร์ ณ ห้องประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดระนอง พร้อมด้วย หัวหน้ากลุ่ม หัวหน้าฝ่าย ปศุสัตว์อำเภอ เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือโครงการอาหารปลอดภัยสู่ครัวอันดามัน งบประมาณประจำปี พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่ติดตามแม่โคและลูกโคของโครงการในพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอละอุ่น อำเภอกะเปอร์ และอำเภอสุขสำราญ ณ ห้องประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง แบบรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติการด้านการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดระนอง ประจำปีงบประมาณ พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำไตรมาสที่ สาม ณ วันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายน พ ศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่วยงาน สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง สรุปผลการดำเนินงานทั้งหมด สี่แผนงาน สิบ โครงการ ดำเนินการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ สรุปงบประมาณทั้งสิ้น สามล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เบิกจ่ายทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแส นแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดจุดสามเก้า บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ การเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติฤดูร้อน ยอดเหลือเสบียงอาหารสัตว์ จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฟ่อน ยอดการใช้เสบียงอาหารสัตว์ จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟ่อน จุดที่ตั้งคลังเสบียง จำนวน สองร้อยห้าสิบ ฟ่อน ได้แก่ อำเภอกระบุรี และหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบางนอน อำเภอเมือง จังหวัดระนอง